ทุกวันนี้คุณใช้งาน Microsoft Word Excel PowerPoint อยู่ไหมครับ แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ก็ใช้อยู่เพราะมันเป็นงานเอกสารพื้นฐานที่คนต้องใช้เป็นนะ แต่ทีนี้ปัญหาก็คือถ้าเกิดว่าคุณไปใช้เดี๋ยวนี้มันมีการออนไลน์กัน แล้วก็ของ Microsoft บางครั้งเนี่ยมันก็ต้องเสียเงิน บางทีมันฟรีนะแต่ว่าใช้ ความสามารถไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะวันนี้ผมมาแนะนำ สินค้าของ Google ครับ ซึ่งมันก็ใช้ทดแทนกันได้ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น Word Excel หรือว่า PowerPoint นะครับแล้วมันก็ออนไลน์ได้ด้วย แล้วก็ฟรีด้วยครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้ผลิตภัณฑ์ของ Google นะครับที่ชื่อว่า Google Docs Google Sheets แล้วก็ Google Slides นะฮะซึ่งมันทดแทนอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นได้นะทดแทนสินค้าของ Microsoft ได้ ซึ่งแบบว่าของ Google มันฟรีไงแล้วมันฟรีไม่พอก็คือมันสามารถลิงก์เข้าไปใน Google Drive ที่ผมเคยสอนคราวที่แล้วได้นะแล้วก็ยังแชร์เอกสารได้อย่างสะดวกสบายด้วยนะครับแล้วคุณทำเอกสารเนี่ยมันก็เหมือนของ Microsoft ทั้งนั้นน่ะคุณปรับไปปรับมา แล้วหนำซ้ำนะครับคุณสามารถ Export ไฟล์ออกไปให้มันเป็นนามสกุลของ Microsoft เพื่อที่จะไปเปิดที่อื่นได้ด้วย ผมว่าดีมากแล้วก็ฟรีนะทีเนี้ยลองดูครับว่ามันมีวิธีการใช้งานยังไงบ้างครับ ปกติแล้วเราใช้พวกโปรแกรมใน Office ก็จะเป็นพวก Microsoft Office นะฮะซึ่งมันก็จะมี Word Excel แล้วก็ PowerPoint นะฮะทีเนี้ย Google เขาก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งคุณสามารถดูสินค้าของ Google นะครับที่ใช้ได้เนี่ยก็คือจากจุด 9 จุดตรงนี้นะฮะที่อยู่มุมด้านขวาบนนะครับทีนี้เนี่ยที่จริงคุณจะเข้าไปในมือถือก็มีลักษณะคล้ายๆกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าจอมือถือมันอาจจะเล็กหน่อยนะครับถ้าเป็นแท็บเล็ตเนี่ยก็จอใหญ่หน่อยนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าคุณ ถนัดใช้งานที่ไหนแต่ปกติถ้าเกิดจะใช้งานเอกสารส่วนใหญ่ก็ทำในคอมมันจะสะดวกกว่านะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่า คุณจะใช้พวกสินค้า Google ทั้งหมดเนี่ยคุณต้องไปสมัครบัญชีของ Google ก่อนนะครับซึ่งปกติแล้วตรงเนี้ยมันจะมีให้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ถ้าเกิดคุณกดเข้าไปแล้วถ้าคุณยังไม่มีบัญชี Google ที่เป็น Gmail เนี่ยนะคุณก็จะใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะอันนี้คือผมลงชื่อเข้าใช้ไปแล้วนะฮะ ทีเนี้ย ที่จริงแล้วถ้าเกิดพอผมกดตรงเพิ่มบัญชีอื่นนี่นะมันก็จะเหมือนกับตอนที่คุณกดคำว่าลงชื่อเข้าใช้หรือว่าสร้างบัญชีอะไรสักอย่างมันจะมาหน้าอย่างเงี้ยคล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็น ทั้งคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือว่ามือถือนะจะมาอย่างเงี้ยคล้ายๆกันเสร็จปุ๊บนะฮะตรงเนี้ยแน่นอนคุณจะไม่มี พวกอีเมลอะไรเลยถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยสร้างบัญชีนะถ้าเกิดคุณเคยมี Gmail แล้วของ Google นะครับคุณก็สามารถใส่ตรงนี้แล้วก็กดถัดไปถัดไปถัดไปได้เลยแป๊บเดียวมันก็เข้าใช้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่มี Gmail นะคุณต้องกดสร้างบัญชีก่อนซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยให้คุณสมัครสอนสมัคร Gmail นะฮะ Gmail ของ Google นี่แหละแล้วก็ Google Drive นะครับที่เก็บข้อมูลก็เป็นของ Google เช่นเดียวกัน อันนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น Gmail เนี่ยนะตอนที่คุณใช้ Gmail คุณสามารถป้อน อีเมลของ ที่อื่น ที่ Google อนุญาตให้ใช้อย่างมี 5-6 อย่างนะคุณลองกลับไปดูคลิปเก่าก็ได้หรือว่าคุณลองเปิด ตัวแอปทางมือถือที่เป็น Gmail ก็ได้นะฮะมันจะใช้ได้ของ Apple ของอะไรหลายๆอย่างนะฮะก็มันไม่จำเป็นต้องใช้แค่ Gmail ไงแต่ถ้าเกิดเป็นสินค้าอื่นเนี่ย มันจะต้องใช้เฉพาะ Gmail เท่านั้นคุณถึงจะใช้สินค้าเขาได้นะเริ่มบังคับแล้วนะ <laughs> เริ่มบังคับแล้วเนี่ยสมมติว่าคุณกดปุ๊บนะผมสอนหลายครั้งแล้วคุณก็แค่กดสร้างบัญชีแล้วก็คุณจะเอาแบบสำหรับตัวเองหรือว่าเพื่อจัดการธุรกิจของฉันนะเนี่ยครับคุณก็ต้อง ไปกรอกชื่อนามสกุลนะแล้วดูชื่อผู้ใช้เนี่ยเขาบังคับเห็นไหมจะเป็น @gmail.com นะฮะ มันก็เหมือนแบบสมัคร Gmail ไปเลยอะนะแกบังคับไปเลยนะครับทีเนี้ย คุณก็กรอกไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันก็ใช้ได้นะครับทีนี้ผมจะกลับไปหน้า Google เหมือนเดิมนะครับทีนี้ผมจะเข้าตรงนี้แล้วครับนะขวาบนเนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นสินค้าของ Google เห็นไหมมีเต็มไปหมดเลยนะครับรวมทั้ง YouTube ด้วยนะ YouTube ก็คือ Google ซื้อไปได้หลายปีแล้วนะครับ YouTube ก็เป็นของ Google ไปเรียบร้อยนะฮะทีเนี้ยวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องนี้ฮะ Google เอกสารนี่ก็คือเทียบแล้วก็เหมือน ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะจะเป็น Google Docs นะฮะ Google Docs ซึ่งก็เหมือน Microsoft Word นั่นเองนะครับและพอมาตรงนี้ก็คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็น Google Sheets นะครับซึ่งเปรียบเทียบแล้วก็เหมือน Microsoft Excel นะครับแล้วก็มาตรงนี้ Google Slides นะครับก็จะเปรียบแล้วเหมือน Microsoft PowerPoint นั่นเองนะครับ3อย่างเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราใช้บ่อยนะครับทีนี้ผมลองกดเข้าไป ตรง Word ก่อนละกันนะครับ ซึ่งผมจะไม่สอนรายละเอียดมากเพราะว่ามันใช้คล้ายๆ Word เลยนะครับทีนี้มันก็จะมีให้เลือก template ก่อนด้วย template ก็หมายความว่ามีรูปแบบ เอกสารให้คุณอยู่แล้วคุณดูนะมีรูปแบบอยู่แล้วซึ่งมันก็ง่ายนะบางทีคุณก็สามารถใช้ได้เลยอย่างตัวเนี้ยมันเป็นโบชัวเห็นไหมมันจะมีเขียนบอกว่าเป็นโบชัวคุณก็อาจจะเอ๊ะลองเข้าดูอันนี้ถ้าใช้ได้คุณก็แค่ไปปรับรายละเอียดนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะใช้เอกสารขาวเลยนะเอกสารว่างนี่ไงคุณก็กดตรงนี้ก็เป็นเอกสารว่างไปเลย เช่นลองกดนะ เนี่ยฮะก็เป็นเอกสารว่างทีเนี้ยรูปแบบข้อมูลต่างๆการใช้เครื่องมือมันก็จะเหมือนกันหมดแหละคล้ายๆกับ Word นะ 70-80% คล้ายๆกันหมดนะฮะเดี๋ยวผมกลับไปที่เดิมก่อนนะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะเลือกใช้ template อย่างเช่นผมบอกเอ๊ะอยากใช้โบชัวอันนี้นะผมก็เลยกดเข้าไป นะฮะมันก็จะ เป็นรูปแบบเลยเห็นไหม เนี่ยคุณก็ไปแก้เป็นของคุณได้เลย นะครับซึ่งมันก็เลือกฟอนต์เลือกสีขีดเส้นใต้อะไรได้หมดนะฮะอันนี้ก็คือตัวนี้ก็คือกดใส่ลิงก์นะอย่างสมมติว่าตรงนี้คุณจะใส่ลิงก์คุณก็ไฮไลท์ไว้แล้วก็กดลิงก์ตรงนี้แล้วก็เอาลิงก์ที่คุณจะใส่เช่นลิงก์ Facebook ลิงก์เว็บไซต์ของคุณลิงก์ YouTube ของคุณเนี่ยใส่ไว้ เวลาคนได้รับเอกสารอันนี้มันก็กดลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะฮะ เหมือน Word นั่นแหละพูดง่ายๆนะฮะ ทีเนี้ยสิ่งที่มันจะไม่เหมือน Word ก็คือตรงนี้ฮะพอกดตรงไฟล์นี่นะไฟล์คำว่าไฟล์นี่นะ กดมาปุ๊บไอ้ตรงเนี้ยมันจะ มีคำว่าแชร์นะครับซึ่งแชร์เนี่ยมันก็จะเหมือนคราวที่แล้วที่ผมบอกเหมือนใน Google Drive พวกนี้นะมันจะแชร์ได้คุณกดแชร์ไปปุ๊บนะ นี่มันจะให้ป้อนชื่อหรืออีเมล นะครับที่จะมาให้ใช้ ร่วมกับคุณนะสมมติว่าผมกดไป ให้ใครใช้สมมติว่าคนนี้สมมติว่าอันนี้นะให้อีเมลผมอีกคนหนึ่งสมมติว่าอันนี้ไม่ใช่ผมแล้วกันสมมติว่าเป็นเพื่อนผมนะครับใช้คุณกดอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะแล้วคุณกดส่งไปเนี่ยนะฮะหรือว่าคุณบอกว่าทีมงานคุณมี5คนคุณก็ใส่อีเมลไปครบ5คนนะครับแล้วคุณกดส่งไปปุ๊บนะครับ พวกเขาก็จะได้รับอีเมลเตือนว่าเอ้ยมีคนแชร์เอกสารมาให้นะ ทุกคนก็จะเข้าไปดูทีนี้ถ้าเกิดว่าคนไหน ยังไม่ได้ สร้างบัญชี Google ไว้เหมือนที่ผมบอกตั้งแต่แรกเมื่อกี้นะ เขาก็จะต้องเข้ามาสร้างก่อนนะเขาถึงจะสามารถ ใช้เอกสารพวกนี้ได้นะครับแต่เขาก็สร้างบัญชีแป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะครับอันนี้คือลักษณะการแชร์นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าบางทีแบบว่ามันไม่ใช่ทีมงานของคุณนะมันเป็นแบบว่าเป็นลูกค้าหรือว่าเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนอื่นๆที่แบบว่า บางทีคุณไม่แน่ใจว่าเขามีบัญชี Google หรือยังคือสร้างบัญชีเพื่อที่ใช้สินค้าของ Google หรือยังเนี่ย คุณกดตัวนี้ได้ครับ เนี่ยรับลิงก์ที่สามารถแชร์ได้โดยคุณกดปุ๊บตัวนี้เลย กดครั้งหนึ่งนะกดครั้งหนึ่งเสร็จปุ๊บ นะฮะมันก็จะมีลิงก์แล้วนะครับซึ่งตอนเนี้ยมันคัดลอกลิงก์ไปให้แล้วเห็นไหมมันเขียนว่าคัดลอกลิงก์ไปให้แล้วด้วยนะแต่ถึงแม้ว่าคุณลืมคัดลอกลิงก์คุณก็มากดตรงนี้อีกทีก็ได้เนี่ยคัดลอกลิงก์ตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับทีเนี้ย ส่วนสำคัญมันตรงนี้ฮะที่จริงมันจะเหมือนคราวที่แล้วที่ผมพูดเรื่อง Google Drive เนี่ยนะถ้าคุณกดลงไปดูปุ๊บนี่ การเข้าถึงของลิงก์ไงสมมติว่าคุณเอาลิงก์เนี่ยไป Copy ส่งให้เพื่อนหรือว่าให้ลูกค้าให้ใครก็ตาม นะหรือว่าให้แบบคนสาธารณะไปเรื่อยอ่ะบางทีคุณไปโพสต์ในเว็บบอร์ด โพสต์ใน Facebook ให้คนโหลดอะไรไม่รู้ของคุณฟรีๆนะฮะทีเนี้ย อันเนี้ย มันเริ่มต้นมาว่าทุกคนที่มีลิงก์สามารถดูนะฮะดูเฉยๆนะฮะ อันนี้ก็คือทุกคนที่มีลิงก์สามารถแสดงความคิดเห็นได้ซึ่งผมเคยสอนไว้ตอนที่สอน Google Drive ไปแล้วนะฮะว่ามันใช้ยังไงนะครับทุกคนที่มีลิงก์สามารถแก้ไข อันนี้ก็คือทุกคนที่มีลิงก์สามารถแก้ไขนี่คือเขาจะสามารถแก้ไขได้เหมือนคุณเลยนะที่เป็นเจ้าของเลยสามารถแก้ไขได้ตามนั้นเลยนะครับ แต่ปกติแล้วก็แล้วแต่คุณนะฮะบางทีถ้าคุณอยากให้เขาดูเฉยๆไม่ต้องมาแก้ไข นะคุณก็แค่กดตัวเนี้ย แค่ดูเฉยๆทีนี้ เวลาจะกดคัดลอกนี้ก็กดคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอันนี้นะผมจะเปิดอันนี้อีกอันนึงแล้วสมมติว่าผมได้รับลิงก์แล้วผมก็เปิดลิงก์ดูปุ๊บ นะฮะมันก็จะเข้ามาตรงนี้เห็นไหมแต่พอดีว่ามันเป็นของผมอยู่แล้วมันก็ เลยแก้ไขได้ไงแต่ถ้าเกิดมันเป็นของคนอื่นเนี่ยมันจะเห็นแค่เอกสารที่แบบว่าคล้ายๆ PDF ที่เป็นรูปอะนะมันจะแก้อะไรไม่ได้เลยนะครับทีนี้มันก็จะมีปุ่ม เอาง่ายๆเลยสมมติว่าผมใช้อีกบัญชีหนึ่งตรงนี้แล้วกันสมมติว่าคนเนี้ยได้รับเอกสารเห็นไหม เนี่ยมันจะแก้อะไรไม่ได้เลยฮะแก้อะไรไม่ได้เลยแล้วมันก็จะมี บอกด้วยว่าใครเป็นคนแชร์มานะก็คือมันก็จะมีชื่อคนแชร์เนี่ยก็คือไอ ชื่ออีเมลคนแชร์แล้วก็คนแชร์นะครับเสร็จปุ๊บถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นGoogle Drive นะครับถ้าคุณมีลิงก์แชร์ที่ Google Drive มันจะมีข้างบนมันจะมีให้ดาวน์โหลดเลยแต่ถ้าเป็นลักษณะเป็นพวกเอกสารต่างๆเนี่ย มันจะต้องเข้าไปตรงไฟล์นี้ครับเข้าไปตรงไฟล์นี้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปหน้าเดิมก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้ไม่งงเดี๋ยวผมปิดหน้านี้ก่อนนะ ทีนี้กลับมาหน้าเดิมเห็นไหมเมื่อกี้ที่ผมพูดเรื่องแชร์นะครับ ก็คืออันนี้ลิงก์แชร์หรือว่าจะเป็นบุคคลที่เขามีบัญชี Google เหมือนกันนะฮะ โอเคเสร็จสิ้นนะ ผมกดไปที่ไฟล์ตรงนี้นะครับไอ้พวกนี้นะฮะ ก็จะมีแบบว่าเริ่มต้นเอกสารใหม่เนี่ยก็คือ เพิ่มเอกสารว่างเปล่าหรือเพิ่มจาก template หรือว่าอะไรที่จริงพวกเนี้ยเดี๋ยวมันก็สามารถเข้าไปใช้อันนี้ Excel ไง ลักษณะเป็น Excel อันนี้ก็เป็น เหมือน PowerPoint ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับอันนี้มันเป็น Google Form อันนี้มันเป็นเกี่ยวกับPaint เหมือนโปรแกรม Paint เหมือนโปรแกรมวาดรูปนี่นะ ทีนี้โอเคทำสำเนาก็คือมันจะ Copy อันเนี้ยซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับดาวน์โหลดเนี่ยแหละครับที่ผมจะบอกเห็นไหมฮะ มันดาวน์โหลดเนี่ยเป็น Word ได้เลยนะเป็น Microsoft Word ได้เลยนะคุณกดไปปุ๊บมันจะ ดาวน์โหลดเข้าเป็น Word สำหรับเครื่องคุณได้เลยก็คือ .docx นี่นะ อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบ Open Document นะครับซึ่งมันจะมีหลายๆโปรแกรมที่แบบว่า ไม่ต้องจ่ายลิขสิทธิ์เนี่ย คือบางบริษัทเขาก็ใช้อย่างนี้นะฮะมันจะเป็นไฟล์ .odt พวกเนี้ยนะพวกนี้จะเป็นไฟล์ที่เป็น text อย่างเดียวก็คือมีแต่ตัวหนังสือนะครับก็จะเป็น .rtf นะฮะส่วนอันนี้เอกสาร PDF ครับ .pdf นี่ก็คือแก้เอกสารอะไรไม่ได้นะฮะ เนี่ยพวกนี้ก็เป็น text ก็แล้วแต่ครับอันนี้ก็เป็น EPUB นะ EPUB เนี่ยก็คือเหมือนพวก เอาไปอ่านใน อุปกรณ์ที่อ่าน e-book อ่ะพวก Kindle ที่อ่าน e-book ได้พวกนี้นะฮะคือมันจะเรียงอีกแบบนึงจะมีแต่ตัวหนังสืออ่านง่ายๆหน่อยนะฮะแต่ปกติแล้วส่วนใหญ่เราจะใช้กันก็เป็น Microsoft Word แล้วก็ PDF เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับคุณแค่กดไปแล้วเดี๋ยวมันก็ไปเลยมันก็เซฟให้คุณเลยนะครับทีนี้ไอ้ส่งอีเมลเป็นไฟล์แนบก็คือกดไปปุ๊บนะมันก็จะนี่ไงให้คุณส่งอีเมลได้เลยเพราะตอนนี้คุณใช้บัญชี Google อยู่แล้วนะคุณจะอันนี้ก็ใส่ อีเมลของคนอื่นนะฮะอันนี้ก็กดหัวข้อเปลี่ยนหัวข้อเรื่องแล้วก็ใส่ข้อความไปนะครับและนี้กดติ๊กก็มันจะส่งให้กับตัวคุณเองด้วยที่เป็นอีเมลนะถ้ากดติ๊กมันจะส่งให้ด้วยแล้วก็กดส่งแค่นี้ก็ส่งอีเมลก็รวดเร็วทันใจนะฮะ ทีนี้ประวัติเวอร์ชันอันนี้มันก็เกี่ยวกับเวอร์ชันอะไรของโปรแกรมเนี้ยนะที่ใช้อันนี้เปลี่ยนชื่อฮะ ตอนเนี้ยมันชื่อโบชัวไง คุณจะมาเปลี่ยนตรงนี้ก็แล้วก็เปลี่ยนเลยก็ได้หรือว่าคุณจะกดตรงนี้เปลี่ยนก็ได้นะครับอันนี้คือย้ายนะฮะซึ่งคุณอาจจะงงย้ายอะไรนะคือตอนนี้นะผมจะบอกนะไปตรงนี้อีกนิดนึงนะอย่าเพิ่งงงนะผมนี่ดูเมาส์ผมนะผมอยู่นี้ ไอ้ตรงนี้ครับมันจะเขียนว่าแก้ไขล่าสุด8นาทีที่ผ่านมาโดยนิรนาม นะครับ <laughs> ที่จริง บางครั้งระบบมันก็ ที่จริงผมเป็นคนแก้เอกสารเองนั่นแหละ นะ แต่บางทีระบบมันก็งงว่าใครเป็นคนแก้ตอนนี้เขารู้แล้วว่าผมเป็นคนแก้เขาก็จะไม่บอกว่านิรนามแล้วนะเขาบอกว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดไว้ใน Drive แล้วเมื่อกี้ผมก๊อกก๊อกตรงนี้ไปเห็นไหม สมมติว่าผมใส่ว่า WBL แล้วกันก็คือย่อมาจากวรัทภพ Business Learning นะ ปุ๊บเนี่ยมันบันทึกแป๊บเดียวนะภายในไม่กี่วินาทีอ่ะ 2-3 วินาทีก็เสร็จเลยถ้าอินเทอร์เน็ตเร็วนะคุณทำปุ๊บวินาทีเดียวมันก็เซฟให้คุณเลย <laughs> ที่จริงแล้วดีมากนะมันเร็วเพราะว่าบางทีเราลืมกดเซฟถูกไหมนะฮะทีเนี้ยบันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดไว้ใน Drive แล้วหมายความว่าไงฮะ คราวที่แล้วที่ผมสอน Drive ไงฮะ สอน Google Drive ไว้นะครับคือคุณอาจจะงงว่าอ้าวแล้วเข้ามาแล้วมันหายไปไหนปกติมันต้องเซฟในคอมถูกไหมถ้าคุณใช้พวก Microsoft Word หรือว่า Excel ที่แบบสมัยก่อนที่ใช้กัน ทีเนี้ยผมเปิด Drive ตรงนี้ไว้แล้วครับเห็นไหม Google Drive นะผมเปิดไว้แล้ว ทีนี้นะฮะนี่ไง Drive ของฉันนะครับ Drive ของฉัน มาแล้วฮะนี่ไง เนี่ยไฟล์เป็นโบชัวนี่ไงอันนี้พอดีมันเรียงตัวอักษรนะฮะ มันเรียงตัวอักษรกอไก่ขอไข่เนี่ย เห็นไหมฮะ Drive ไอ้ที่เป็นโบชัวนี่ไงมันอยู่นี่แล้วครับอยู่ใน Drive ของผมแล้วนะฮะอยู่ในของผมแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาทำเอกสาร Google Doc เนี่ยนะแล้วเขาแชร์ให้คุณ นะครับมันจะมาอยู่ตรงนี้ครับแชร์กับฉัน มันจะมาอยู่ตรงแชร์กับฉันตรงนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดไอ้แชร์กับฉันเนี่ยคุณอยากจะเซฟไว้ในไดรฟ์ของคุณ คุณก็ต้องไปกด เซฟไว้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมกลับไปที่เดิมก่อนนะ ผมเข้าเรื่องเดิมนะกดไฟล์ด้านซ้ายตรงนี้นะครับไอ้ตรงย้ายนี่แหละที่ผมจะบอกนะกดย้ายตรงนี้หมายความว่าตอนนี้ที่จริงมันอยู่ในไดรฟ์ของฉันถูกไหมเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะ ทีเนี้ยมันอยู่ในไดรฟ์ของฉันอยู่แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะย้ายเช่นคุณเอกสารพวกนี้อยากจะเก็บไว้ในชื่อแฟ้มแฟ้มหนึ่งคุณก็ต้องมาตั้งโฟลเดอร์ใหม่ นะครับแล้วคุณก็อาจจะใส่ตึ๊ดๆใส่อะไรไปนะครับแล้วมันก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์นี้ก็แค่นั้นเองนะเช่น เป็นโฟลเดอร์สอนเนี่ยผมว่าผมบอกว่าสอนสินค้า Google แล้วกัน สมมุติเฉยๆนะ เสร็จว่าผมกดปุ๊บแล้วกดถูก นะฮะทีเนี้ยผมกดย้ายมาที่นี่ ปุ๊บนะฮะเดี๋ยวผมลองไปดูที่เดิม นะครับแล้วไปดูไดร์ของฉันนะเนี่ยไดร์ของฉันด้านซ้ายนี่ มันจะเป็นแฟ้มนี่ไงแฟ้มมันจะกลายเป็นตัวเล็กๆตัวนี้เนี่ยโฟลเดอร์เห็นไหมพอผมกดเข้าไปมันก็มีนี่แล้วไง เห็นไหมฮะ มันก็จัดอะไรง่ายนะฮะ ต่อไปมาดูอันอื่นๆครับไฟล์แล้วก็ย้ายไปที่ถังขยะก็คือกดปุ๊บมันจะไปอยู่ถังขยะใน Drive นั้นนะครับ เผยแพร่ไปยังเว็บนะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับว่าคุณจะต้อง ถ้ากดไปแล้วเนี่ยมันจะมี ลิงก์มีอะไรก็คือ ที่สามารถเอาไปใส่ที่เว็บไซต์ของคุณได้นะครับซึ่ง อันนี้คุณต้องลองเล่นไปนะบางทีส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้แล้วอันเนี้ยรายละเอียดเอกสารภาษาพวกนี้นะฮะภาษาคุณจะเริ่มต้นด้วยภาษาอะไรนะครับปกติ คุณสมัครแล้วคุณเปลี่ยนภาษาอย่างตัวนี้ผมเปลี่ยนภาษาของทั้งหมดเป็นภาษาไทยอยู่แล้วมันก็เลยเอกสารก็เลยเป็นภาษาไทยนะ ตั้งค่าหน้ากระดาษเนี่ยก็เหมือนพวก Word เลยนะกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยแนวตั้งแนวนอนอะไรเท่าไหร่นะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ปริ้นนะครับพิมพ์นะฮะเนี่ยครับก็ง่ายๆทั้งหมดเนี่ยคุณก็ลองไปใช้ดูมันคล้ายๆ Word หมดนะครับ ทีนี้ ถ้า ผมจะไปใช้ Excel หรือว่าใช้ จะพูด Excel ไม่ได้ดีจะไปใช้ Google Sheet หรือว่า Google Slide นะครับที่เปรียบแล้วเหมือน Excel กับ PowerPoint ผมจะไปกดตรงนี้เลยก็ได้แล้วก็ใหม่เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะหรือว่าถ้าเกิดคุณงงคุณอยากจะเปิดหน้าใหม่ไปเลยคุณก็ไปกด เข้า Google ใหม่ นะฮะแล้วก็ไปกดตรงนี้ แล้วก็ ไปกดตรงชีตตรงนี้ชีตไอ้ตรงนี้มันเป็นลักษณะตารางมันก็คือ Excel นั่นเอง นะฮะคุณจะเริ่มใหม่หรือว่าจะไปเลือก template ก็ได้หมดนะฮะ ทีนี้ถ้าเป็นสไลด์หรือว่า PowerPoint นะ มันไปกดตรงนี้ข้างล่างล่างนี้ก็มีคำว่าสไลด์นี่ไงพอคุณกดเข้าไปนะฮะ มันก็จะเป็นเห็นไหมจะเป็นสไลด์ว่างไหมหรือว่าเป็นสไลด์แบบว่าที่เขาทำเป็น template ไว้แล้วก็ได้หมด นะครับอย่างถ้ากดเข้าไป คุณก็เล่นเล่นได้หมดนะมันก็ใช้คล้ายๆกันหมดแหละนะฮะ แล้วทุกอย่างมันก็สามารถอย่างตัวนี้มันเป็น Power เป็น Google Slide นะทีนี้คุณกดตรงไฟล์แล้วคุณไปกดดาวน์โหลดนี่นะเห็นไหมมันจะสามารถเอาออกไปเป็น PowerPoint ก็ได้ นะครับออกไปเป็น PDF ก็ได้นะพอดี PowerPoint มันเอาออกไปเป็น JPG นะเป็น PNG ก็ได้เป็นลักษณะเป็นไฟล์รูปก็ได้เห็นไหมเพราะว่ามันจะต่างจากพวก Word กับ Excel นะหรือว่าจะเอาออกไปเป็น เวกเตอร์เนี่ยพวกไฟล์กราฟิกนะครับแต่ว่ามันจะเป็น .svg นะครับซึ่งก็สามารถเอาไปเปิดใน โปรแกรมกราฟิกต่างๆได้นะครับเพื่อทำเพิ่มเติม นี่แหละฮะความสะดวกของมันนะครับซึ่ง ถ้าคุณมีอินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดอะนะฮะบางทีเดี๋ยวนี้พวก Microsoft Office มันเสียเงินใช่ไหม <laughs> คุณก็มาใช้ตัวนี้ก็ได้มันก็ไม่เสียเงินนะ ของพวก Google นี่มันใช้ฟรีทั้งหมดนะครับนี่แหละครับคุณสามารถใช้ออนไลน์ด้วยตัวคุณเองแล้วคุณสามารถแชร์ให้คนอื่นมาช่วยแก้ไข ไฟล์ของคุณก็ได้หรือว่าแชร์แค่ให้เขาดาวน์โหลดไปใช้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับยังไงลองใช้ดูนะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าผมก็ยัง จะ มาสอนนะครับสินค้า Google ในแบบต่างๆอีกนะครับยังไงก็ลองติดตามดูได้นะครับ เป็นยังไงครับ ใช้งานได้ง่ายมากก็คือเหมือนสินค้าของ Microsoft เลยนั่นเองนะครับแต่ว่ามันสามารถลิงก์เชื่อมไปใช้กับ Google Drive ซึ่งสินค้าของ Google เขาก็พยายามมีเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็มารวมไว้ในที่เดียวนะครับซึ่งมันก็สะดวกทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำงานกันนะแล้วอยากจะแชร์เอกสารกันหรือว่าทำงานแบบว่า work from home ทำกันที่บ้านนี่นะ มันจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วนะเพราะบางทีแบบว่าไปแก้กันทางออนไลน์ไม่ต้องแบบว่าฉันแก้ตอนนี้เสร็จปุ๊บฉันก็ส่งอีเมลให้หรือว่าส่งไลน์ให้นะฮะแล้วคุณก็แก้มาแล้วก็ส่งมาทางนี้มันจะเสียเวลามากอันนี้ก็คือเราไปแก้กันในนั้นได้เลยมันก็จะเห็น ประวัติด้วยนะว่าอันนี้ใครแก้เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะคุณลองไปเล่นดูมันสามารถเล่นได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับมีประโยชน์มากครับและอย่าลืมนะครับถ้าทำธุรกิจนะครับผมมี WBL ครับย่อมาจากวรัทภพ Business Learning เป็นสถาบันการเรียนรู้การทำธุรกิจของผมเองมันรวบรวมทั้งวิธีการและก็แนวคิดไว้ด้วยกันครับซึ่งจะทำให้คุณหาเงินและก็ทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จนะครับและก็รวยยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้สมัครสมาชิกฟรีนะครับสามารถแอดไลน์ @วรัทภพมีแอดนำหน้านะครับไปสอบถามได้นะครับและถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนสำคัญมากเพราะว่าผมมีวิดีโอทุกวันคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้เท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ